โอ้โห ชุดของน้องลิซ่าค่ะ แซ่บมากขนาดนี้กันเลยเชียวเหรอคะ หลังจากที่เมื่อวานค่ะ YG มีการมาปล่อยโปสเตอร์ ประกาศนะคะ ชื่อเพลง title สำหรับอัลบั้ม Born Pink ว่า Shutdown ค่ะ ก็มีหลายคนก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะ ว่าจะใช่เพลงที่เคยหลุดออกมาหรือเปล่า ก็คือเพลงนี้นะคะ
Touchdown.
ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าเหมือนว่าเพลงนี้ค่ะ ที่จีนเนี่ยเขาจะซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วนะ แล้วก็เอาไปทำเป็นเพลงไปแล้วด้วยเหมือนกัน แต่ใดๆก็คือค่ะ ชุดของน้องลิซ่าคือเปรี้ยวมากนะคะ เห็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วเนี่ยแทบจะเป็นลมกันเลยทีเดียวอ่ะนะ แต่ก็เป็นตัวแม่นะ ผู้นำแฟชั่นนะ มันก็ต้องมีอะไรแซ่บๆนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่วายค่ะ โดนบลิงแซวนะคะว่าเอ๊ะเซตนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจนะมาจากเอลโมหรือเปล่าคะ โอ้ยจากที่แซ่บๆค่ะ ก็เลยกลายเป็นดูน่ารักไปเลยนะ แหมอินเตอร์ค่ะ เขาก็ช่างแกล้งนะ แล้วก็มีบางคนค่ะ ก็บอกว่าชุดของพวกเธอนะ ก็คุมโทนสีนะ คล้ายๆกับ Angry Bird เหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ตอนนี้ค่ะดูเหมือนว่าแม่ค้าลลิสาค่ะ จะเป็นเจ้าของแบรนด์เองแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่ตอนออกโซโล่มาจนถึงวันนี้ค่ะ อะไรที่เป็นชื่อของเธอคือปังหมด แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าน้องค่ะตกลงกับ YG ยังไงนะคะ เพราะว่าทั้งมโนบาลแล้วก็ Manobal Lalisa เนี่ย YG เขาก็เอาไปจดชื่อทะเบียนการค้าไว้หมดแล้วนะคะ คาดว่าอีกหน่อยค่ะ ต้องออกผลิตภัณฑ์ออกมาขายอย่างแน่นอน แล้วก็เต้าลิศค่ะน่าจะรวยขึ้นอีกมากเลยนะคะ เพราะว่ามีแบรนด์เป็นของตัวเอง แล้วก็แม่ค้านะคะ หยิบจับอะไรก็เรียกว่าขายดีขายหมดไปซะทุกอย่างค่ะ เห็นว่าเครื่องหัวนะคะที่น้องลิซ่าใส่ค่ะ เจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาก็บอกว่ามีคนเนี่ยหลังไมค์นะไปขอซื้อเยอะเลย แต่เขาค่ะไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่าเป็นงานศิลปะที่ทำออกมาแค่ชิ้นเดียว for the one นะคะ and only Lalisa เท่านั้นเอง เห็นไหมถ้าออกมาขายเนี่ยยอดขายคงจะถล่มทลายนะคะ แค่ใส่นะ ใส่ถ่ายโปสเตอร์แบบนี้เฉยๆนะ ก็ยังมีคนค่ะตามหาซื้อกันเยอะเลยค่ะ เอาเป็นว่านะ ถ้าวันไหนน้องลิซ่าออกขายสินค้าเป็นของตัวเองนะ แอดว่าต้องขายดิบขายดีอย่างแน่นอนค่ะ ก็คงจะตามรอยนะ คุณแม่รีฮันน่านะ ที่แบบว่าเดี๋ยวนี้ก็ไปขายของนะ ไม่ค่อยจะร้องเพลงสักเท่าไหร่นะคะ แต่ใดๆก็คือค่ะชุดนี้ของน้องลิซ่าคือแซ่บมากนะคะ แอดเอามาฝากให้ดูละกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า